เช็คยอดจำนวนสามเณร เมื่อมาถึงที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ
1 2 3 4 5 52 52นะ
ก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรม ในช่วงเวลาประมาณ 17:30 น.
นั่งลง52ใช่ไหมครับพี่เลี้ยงอยู่เท่าไหร่
ยอดทั้งหมด52ใช่ไหม เดินเป็นแถวนะครับเดินให้เรียบร้อยเวลาเราเข้าไปในคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เราจะได้ดูสวยงาม ในท่ามกลางของพุทธศาสนิกชน
การ ซึ่งได้นำ น้องสามเณรในโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ค่อยๆเดินไปครับ
ทั้ง 41 หน่วยอบรม ใน 22 อำเภอในเขตจังหวัดศรีสะเกษ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอ ยินดีต้อนรับ และก็ถือว่าวันนี้
เดินเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่
เป็นสิริเป็นมหามงคล อันยิ่งใหญ่ที่เราจะได้ พร้อมเพรียงกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่พระองค์ท่าน สำหรับกำหนดการพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกันทั้ง6จังหวัดทั่วทั้งภาค 10ในโครงการบรรพชาสามเณร
ท่านได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เอาแอมโมเนียมาหน่อย
จากโรงเรียนไหนเนี่ย
นักกีฬาครับ
โรงเรียนกีฬาศรีสะเกษ อนุโมทนานะครับ โอ้ เสร็จแล้วนะครับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเดินทางกลับ ยังศูนย์การอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนของแต่ละศูนย์ ตอนนี้รถติดครับ